ในการประชุมคณะรัฐมนตรีจริงๆมีหลายมติมากแต่มีหนึ่งมติที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเรื่องของมติการไม่ต่ออายุมาตรการภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเพราะเขากังวลเรื่องของภาระผูกพันที่อาจจะมีขึ้นกับรัฐบาลชุดต่อไป
อืม
นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางนางสาวรัชนาอารัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ออกมาเปิดเผยเรื่องของมติผลประชุมครม.ว่าจากก่อนหน้านี้ที่เรามีการรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันดีเซลกันไว้เนี่ยนะครับ
อืม
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาคือราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับมาจากหลายปัจจัยและปัจจัยเศรษฐกิจโลกนะครับหรือปัจจัยอื่นๆก็แล้วแต่ซึ่งรัฐบาลเองก็มีการขับเคลื่อนมาตรการในการรักษาระดับราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยไม่ให้เกินสามสิบห้า
ครับ
บาทต่อลิตรนะครับทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีการดำเนินการมาตรการออกกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตเจ็ดฉบับโดยกระทรวงโดยกฎกระทรวงเนี่ยกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตฉบับที่
อืม
สามสิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยที่ว่าปรับลดอัตราภาษีน้ำมันดีเซลลง ห้า บาทต่อลิตรซึ่งตอนแรกเนี่ยจะสิ้นสุด ยี่สิบ กรกฎาคมนี้หลายคนก็บอกว่าจะมีการต่ออายุไหมปรากฏว่าซึ่งถ้ามันสิ้นสุดปุ๊บจะส่งผลให้อัตราภาษีเนี่ยจะกลับสู่ภาวะปกติ
อืม ครับ
แต่ด้วยข้อจำกัดทางกฎหมายซึ่งขณะนี้เป็นรัฐบาลรักษาการเลยทำให้การพิจารณาการใช้มาตรการภาษีเนี่ยอาจจะเป็นภาระผูกพันกับรัฐบาลในชุดต่อไปในอนาคต
ครับ
ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์น้ำมันเนี่ยน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยมีแนวโน้มลดลงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันดีเซลก็ให้อยู่ในวิสัยที่กระทรวงพลังงานสามารถดำเนินการได้และพอคำนึงถึงข้อจำกัดด้านรายได้ข้อกฎหมายและไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจที่ของประเทศในกำลังฟื้นตัวเขาเลยเห็นสมควรให้ใช้มาตรการของกองทุนน้ำมันที่มีฐานะการเงินดีขึ้นโดยลำดับเนี่ยทำหน้าที่ดูแลเสถียรภาพราคาน้ำมันดีเซลโดยกระทรวงการคลังและกระทรวงพลังงานจะติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันอย่างใกล้ชิดต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมาตรการนี้มาตรการปรับลดอัตราภาษีน้ำมันดีเซลจะสิ้นสุดใน
อืม
ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับ